สรุปสถานการณ์อ้อย-น้ำตาลล่าสุดเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นปริมาณอ้อยเข้าหีบ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้มีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับที่จะแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบเดี๋ยวเราไปฟังทีละเรื่องกันเลยนะครับในเรื่องที่หนึ่งนะครับจะเป็นในเรื่องของเงินช่วยเหลือนะครับที่ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะได้รับนะครับจากทางรัฐบาลเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับที่ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีโดยไม่เผานะครับส่งให้กับทางโรงงานนะครับ ทางด้านนายจิรยุทธ์ห่วงทรัพย์นะครับที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับซึ่งได้ออกมาพูดว่านะครับสำหรับความคืบหน้านะครับการจ่ายเงินชดเชยนะครับให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยตามแนวทางไม่เผานั้นนะครับทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับจะเป็นในเรื่องของมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นของประเทศนะครับที่หยุดเผาป่านะครับหยุดเผาอ้อยเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกระทบต่อสุขภาพประชาชนนั่นเองครับ สำหรับการรณรงค์นะครับหยุดการเผาแบบเคาะประตูบ้านนะครับมีความคืบหน้านะครับจำนวนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ชุมชนนะครับและอีก สองหมื่นสามพันห้าร้อย กว่าครัวเรือนนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถพิจารณาได้ในสัปดาห์หน้านั่นเองครับ และสำหรับสถานการณ์ไฟป่าประเทศไทยนะครับซึ่งตรวจพบจุดความร้อนลดลงนะครับสถานการณ์ไฟป่านะครับทางด้านกรมป่าไม้นะครับได้รายงานว่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับและมีแนวโน้มนะครับจุดความร้อนลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันนะครับของปีที่แล้วนั่นเองครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้ทั่วประเทศนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับคาดการณ์สภาพอากาศ หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้นะครับปริมาณฝุ่นนะครับละอองมีแนวโน้มนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่และอาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับอีกครั้งในช่วงของกลางสัปดาห์หน้านั่นเองครับ สำหรับรายงานการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับและการรับอ้อยเผาเข้าหีบในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด นี้นะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งได้รายงานการรับอ้อยเผาเข้าหีบนะครับสะสมในฤดูกาลนี้นะครับต่ำสุดในประวัติศาสตร์เหลือร้อยละ สิบสี่จุดห้าแปด นั่นเองครับและในส่วนของมาตรการการกำกับและการส่งเสริมนะครับการตัดอ้อยสดอย่างครบวงจรที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินการนะครับรวมทั้งการตรวจวัดมลพิษทางอากาศนะครับจากปล่องโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งตรวจแล้วทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โรงงานพบไม่เป็นไปตามกฎหมายอยู่ที่ สิบ โรงงานนะครับซึ่งได้มีคำสั่งระงับการฝ่าฝืนแล้วนะครับ สำหรับสถานการณ์ปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับปริมาณอ้อยที่เข้าหีบอยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดล้านนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันนะครับและในส่วนของปริมาณอ้อยสดนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้าล้านนะครับ สี่แสนหกหมื่น ตันในส่วนของปริมาณอ้อยที่ลักลอบเผานะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านนะครับ หกแสนเก้าหมื่น ตันนั่นเองครับ ในส่วนของอ้อยลักลอบเผานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของอ้อยสดที่เข้าหีบนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับที่ในตอนนี้นะครับก็มีความคืบหน้าอยู่บ้างแล้วนะครับก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนอนุมัติการจ่ายนะครับที่จะต้องนำเสนอเข้ากับครม.นะครับและรอนะครับอนุมัติท่านเองครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับทางรัฐบาลจะมีข่าวสารชี้แจงออกมาอย่างไรนะครับทางเราจะรีบติดตามนะครับข่าวสารตรงนี้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหวังว่าทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะไม่รอกันอย่างสิ้นหวังนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ